Wealth Me Up Podcast ใช้แรงทำเงินให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดี
เลือกลงทุนหุ้นใหญ่ทั่วโลกไปกับกองทุน TMBGQG กองทุนที่ต้องมีติดพอร์ตจาก TMBAM Eastspring สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Pocket IDEA ความรู้ฉบับกระเป๋าหลักคิดในการใช้แรงทำเงินและให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดีนะคะ วันนี้ชวนมาดูเรื่องของการลงทุนเพื่อเกษียณกันสักหน่อยดีกว่านะคะ ว่าถ้าเราตั้งเป้าเกษียณ 10 ล้านบาท ตามแต่ละช่วงวัยเนี่ยเราต้องลงทุนเท่าไหร่ต่อเดือนบ้างนะคะคำถามคือทำไมต้อง 10 ล้านบาท ต้องยอมรับนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเม็ดเงินที่เราต้องการในวัยหลังเกษียณของแต่ละคนแตกต่างกันไปค่ะ บางคนเนี่ยก็คิดว่ามี 5 ล้านบาทพอแล้ว บางคนบอก 10 ล้านบาท บางคนก็บอก 20-30 ล้านบาทนะคะ ทีนี้เฟิร์นว่าตัวเลขเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องรู้ก่อนนะคะ แต่ในมุมของเฟิร์นเองเฟิร์นมองแบบนี้ค่ะ มองว่าจริงๆแล้วเงินตั้งต้นเนี่ยสำคัญ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือการที่เรานำเงินนั้นเนี่ยไปทำงานให้ได้ดอกผลมาใช้จ่ายในแต่ละปี เพราะถ้าเรานะคะมีกี่สิบล้าน แต่ถ้าเราไม่ให้เงินไปทำงานเลย ถอนออกมาทั้งเงินต้นนะคะ แล้วก็ถอนออกมาทั้งอัตราผลตอบแทนเนี่ยก็จะเท่ากับว่ามีโอกาสที่เราจะค่อยๆหมดเงินต้นไปเรื่อยๆ อย่างเช่นนะคะ สมมุติมี 10 ล้านบาทเนี่ย ถ้าเราใช้ปีละ 500,000 บาท ถูกไหม ปีละ 500,000 2 ปีก็ 1 ล้านบาท 10 ปีเนี่ยนะคะ ก็เท่ากับ 5 ล้านบาทแหละ 20 ปีก็ 10 ล้านบาทหมดเกลี้ยงเลยนะ นั่นแปลว่าถ้าเราไม่ลงทุนให้เงินไปต่อเงิน มี 10 ล้านบาทแค่ 20 ปีก็หมดแล้ว ซึ่งหลายคนบอกโอ้อยู่ไม่ถึงหรอก 20 ปีไม่จริงนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยอายุขัยของคนไทยเนี่ยประมาณ 70 กว่าปีก็จริง แต่อย่าลืมว่านี่คืออายุขัยเฉลี่ย คนที่เกินอายุขัยเฉลี่ยไปแล้วรับรองว่าอยู่ยาวกว่านั้นแน่นอนนะคะ แล้วก็วิวัฒนาการทางการแพทย์ก็ทำให้เรารู้ว่าเราไม่น่าจะอายุสั้นเหมือนกับคนสมัยก่อน ต้องยอมรับว่าสมัยก่อนเนี่ยอายุอาจจะไม่ยืนเท่ากับคนในยุคปัจจุบันนะคะ ด้วยการใส่ใจเรื่องสุขภาพอาหารการกินนะคะ และก็เทคโนโลยีต่างๆ รวมถึงเครื่องมือทางการแพทย์ หยูกยาเวชภัณฑ์นะคะ ก็ทำให้มีโอกาสที่เราจะอายุยืนได้มากขึ้น ไม่ต้องพูดถึงคนรุ่นใหม่นะคะ ถ้าน้องๆหนูๆอายุ 20 ปีลงมาเนี่ย รับรองว่าอายุขัยเนี่ยไม่น่าจะต่ำกว่า 90 ปีแน่นอนนะคะ เพราะว่าทุกๆ 10 ปี อายุของพวกเราจะยืนขึ้นประมาณ 1 ปีครึ่งนะคะ นั่นแปลว่าถ้าวันนี้คุณยังอายุแค่ 20 หรือว่าประมาณไม่ถึง 30 เนี่ย ก็มีโอกาสที่จะอายุขัยยืดออกไปอีกบ้างเนี่ยถึง 100 ปีด้วยซ้ำนะคะ ทีนี้นั่นก็หมายความว่าถ้าเราถอนมาใช้เรื่อยๆไม่เอาเงินไปทำงานเลยมันก็มีโอกาสที่จะเป็นศูนย์แต่10ล้านบาทที่เป็น Magic Number ที่เฟิร์นตั้งเอาไว้เนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเราเนี่ยมีเงินก้อน10ล้านแล้วเรานำเงินไปให้เงินทำงานไปลงทุนนะคะไม่ต้องเสี่ยงสูงเลยผลตอบแทนกลางๆนะคะคือลงทุนในตราสารหนี้ด้วยที่มีความเสี่ยงต่ำหน่อยในอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะคะที่มีความผันผวนน้อยหน่อยแล้วก็ในหุ้นนะคะทั่วโลกด้วยที่อาจจะเป็นสินทรัพย์ที่สร้างการเติบโตให้กับผลตอบแทนได้ระดับที่ค่อนข้างน่าสนใจกระจายการลงทุนไปแบบนี้นะคะแล้วก็อาจจะมีทองคำนิดนึง Crypto หน่อยหนึ่งก็แล้วแต่ความสามารถในการรับความเสี่ยงของแต่ละคนแล้วก็เป้าหมายในการลงทุนผลตอบแทนเฉลี่ยประมาณ 5% ต่อปีก็เท่ากับว่า10ล้านตั้งเอาไว้เลยนิ่งๆ 5% ต่อปีของ10ล้านก็เท่ากับ 500,000 บาท 500,000 บาทเนี้ยนะคะก็คือดอกผลที่เรานำมาใช้ทุกๆปีทุกๆปีถ้าเราทำได้ 5% ต่อปี โดยเฉลี่ยนะคะและนั่นก็หมายถึงว่าไม่ว่าเราจะอายุไขเท่าไหร่เงิน10ล้านนี้ก็จะเลี้ยงเราไปเรื่อยๆเพราะว่ามันดึงเฉพาะดอกผลมาใช้จ่ายแน่นอนมันไม่ได้ 500,000 เป๊ะๆนะคะบางปีเราอาจจะทำผลตอบแทนได้น้อยหน่อยอย่างเช่นปีนี้นะคะจะเป็นปีที่ไม่ค่อยดีนักสำหรับการลงทุนแต่เราไม่ได้เสี่ยงหมดนี่เรามีสินทรัพย์ที่ปลอดภัยด้วยนะคะเช่นเรามีทองคำนะคะเรามีเงินฝากแล้วก็มีตราสารหนี้ที่ความเสี่ยงความผันผวนต่ำหน่อยอย่างเงี้ยเป็นต้นก็มาคานกันได้อาจจะเหลือสัก 400,000 300,000 ที่เป็นดอกผลในปีนั้นหรือบางปีก็อาจจะได้ผลตอบแทนดีหน่อยนะคะก็เฉลี่ยกันไปอันนี้เราพูดถึงค่าเฉลี่ยกลางๆให้คิดเลขได้ง่ายๆนะคะนั่นแปลว่าไม่ว่าคุณจะอายุขัย 80 90 100 หรือยืนยาวเป็น120เงิน10ล้านนี้ก็น่าจะยังพอเลี้ยงเราได้นะคะอันนี้เฟิร์นไม่ได้พูดถึงเรื่องเงินเฟ้อนะคะเพราะว่าต้องยอมรับว่ามันเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่อาจจะต้องใช้เวลาในการคำนวณด้วยเหมือนกัน ทีนี้คำถามคือแล้วเราต้องมีเท่าไหร่ล่ะถึงจะต่อยอดเงินไปได้เป็น10ล้านนะคะต้องมีเป็นล้านก่อนหรือเปล่าหรือว่าต้องใช้เงินหลักแสนไม่จริงเลยค่ะขึ้นอยู่กับว่าตัวเราในวันนี้อยู่ในวัยไหนถ้าเราไม่มีอะไรเลยนะคะคือเริ่มต้นด้วยศูนย์เหมือนกันหมดนะคะในแต่ละวัยเงินที่ควรจะเติมเข้าไปเพื่อลงทุนต่อยอดให้ได้10ล้านในวันที่เราอายุ60ปี แตกต่างกันค่ะยิ่งอายุน้อยเงินใส่ต่อเดือนก็น้อยยิ่งอายุมากใกล้ๆจะ60และ40 50เนี่ยก็ต้องใส่เงินต่อเดือนมากหน่อยนะคะดังนั้นถ้าเริ่มก่อนรวยกว่าแน่นอนนะคะในกรณีที่เราสามารถสร้างผลตอบแทนจากการลงทุนได้เฉลี่ยประมาณ 5% ต่อปีทั้งก่อนแล้วก็หลังเกษียณเนาะเพราะหลังเกษียณเราใช้ปีละ 500,000 บาทใช่ไหมเฉลี่ยกันไปเดือนหนึ่งก็ประมาณ 41,600 บาทนะคะ ทีนี้ถ้าเราเนี่ยสามารถสร้างผลตอบแทนได้ประมาณนี้นะคะลงทุนความเสี่ยงกลางๆไม่ต้องสูงมากนัก ถ้าวันนี้เราอายุ 20 ปีค่ะเราใส่เงินเดือนหนึ่งเนี่ยนะคะแค่ 6,900 บาทเท่านั้นเอง 6,900 บาทต่อเดือนนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นลองหารให้เลย เท่ากับวันหนึ่งเนี่ยประมาณ 230 บาท ใส่เงินวันละ 230 บาทไปเรื่อยๆ แบบนี้เลยนะคะ เป็น flat rate เลยนะ ไปลงทุนผ่านกองทุนรวมนะคะ ผ่าน ETF นะคะ หรือว่าผ่านหุ้นก็ได้ ให้ผลตอบแทนเฉลี่ยประมาณ 5% ต่อปี ซึ่งพอวันที่เราอายุ 60 ปี เราก็จะมีเงิน 10 ล้านบาทได้จากเงินแค่หลักพันเองนะคะ ก็คือ 6,900 บาทต่อเดือน นี่คือนับจากศูนย์เลยนะ ก็คือถ้าคุณอยู่ในวัยเรียนได้เงินเดือนมาจากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ในการใช้จ่ายแบ่งมาสักหน่อย แต่บางคนบอกว่าโหจะเอามาจากไหน 6-7 พัน ไม่เป็นไรค่ะ 1,000 มีลง 1,000 200 มีลง 200 500 มีลง 500 แต่ออมก่อนรวยกว่าจริงๆนะคะ ทีนี้บางคนบอกทำงานมาแล้ว ตอนนี้อายุ 30 ปีละต้องใช้เงินเท่าไหร่ถึงจะมี 10 ล้านในวัยเกษียณ สำหรับคนที่หาผลตอบแทนได้เฉลี่ย 5% ต่อปี ต้องใส่เงินเข้าไปในการลงทุนเดือนละ 12,500 บาท 12,500 บาทต่อเดือนนะคะ ซึ่งก็แน่นอนว่าบางคนบอกอุ๊ยรายได้ยังไม่เยอะ บางคนบอกเอ้ยเราลงทุนมาก่อนหน้านี้แล้วมีเงินต้นพอประมาณแล้ว ตัวเลขนี้ยืดหยุ่นได้ไหมได้นะคะ แต่ยิ่งเร็วยิ่งมากในช่วงต้นดีเฟิร์นเองก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ค่อนข้างลงทุนเร็วโชคดีตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยปี 2นะคะแล้วก็ลงทุนในเงินที่ค่อนข้างเยอะในสัดส่วนของรายได้เมื่อเทียบกัน คือรายได้ไม่ได้เยอะเนาะตอนเด็กๆแล้วก็รายได้ไม่เท่าไหร่ แต่ว่าเราออมสูงนะคะ เช่น 20 30 40 50% ของรายได้แบบเนี้ยนะคะ คือเราไม่ได้เขย่งการใช้จ่ายของเราตามรายได้ที่เพิ่มสูงขึ้น พอมีรายได้เพิ่มขึ้น มีงานเสริม มีจ็อบพิเศษ เราก็นำรายได้ส่วนเพิ่มนี้ไปลงทุนหมดเลยนะคะ คือเติมให้เร็วในช่วงต้นของการทำงาน ก็จะทำให้เราสบายได้เร็วเกษียณได้เร็วด้วยนะคะ ก็แล้วแต่นะว่าใครสะดวกแบบไหน แต่อย่างน้อยอยากให้เอาแวร์หรือว่าสนใจเรื่องนี้เอาไว้เป็นส่วนแรกๆที่เราตั้งเป้าในการลงทุนนะคะ คือลงทุนเพื่อเกษียณ ส่วนใครอายุ 40 ปีอาจจะต้องเริ่มใส่เงินมากหน่อยละนะคะ เดือนหนึ่งประมาณสัก 25,200 บาทนะคะ เพื่อที่หาผลตอบแทนจากการลงทุนให้ได้ 5% ต่อปีต่อเนื่องไป อายุ 60 จะได้มี 10 ล้าน และถ้ารอเวลาไปอีก อ้อยค่อยไปเริ่มละกัน 50 ปี เริ่มเป็นผู้บริหารระดับสูงและรายได้สูงหน่อยค่อยลงทุน ถ้าตอนนั้นเนี่ยอยากได้ 10 ล้านเหมือนกัน แต่มีเวลาแค่ 10 ปี เราต้องใส่เงินถึง 66,000 ต่อเดือนทีเดียวนะคะ ถึงจะไปถึงเป้าหมาย 10 ล้านบาทในวัย 60 ปี ด้วยการหาผลตอบแทนเฉลี่ย 5% ต่อปี เห็นไหมคะว่าวัยต่างกันเนี่ยต้องบอกว่าตัวเลขต่างกันลิบลับเลย เริ่ม 20 ใช้เงินแค่ไม่ถึง 7,000 บาทต่อเดือน เริ่ม 30 ใช้เงินเกือบๆ 13,000 บาทต่อเดือน เริ่ม 40 ใช้เงินประมาณ 25,000 บาทต่อเดือน เริ่ม 50 ใช้เงิน 66,000 บาทต่อเดือนนะคะด้วย criteria เดียวกันคือหาผลตอบแทนจากการลงทุนปีละ 5% แล้วก็จะใช้เงินก้อน 10 ล้านในวัย 60 ดังนั้นคำตอบเดียวของเรื่องนี้คือรีบลงทุนซะ ยิ่งเวลาตลาดแย่ๆแบบปีนี้เนี่ยนะคะเป็นปีที่ bear market หรือว่าตลาดหมีมาเยือนแน่ๆภาวะเศรษฐกิจชะลอเกิดขึ้นแน่ๆนะคะวิกฤตจะเกิดหรือเปล่าต้องรอจับตาสัญญาณอีกหลายตัวแต่แน่นอนว่าตลาดไม่ค่อยสดใสในช่วงตลาดไม่ดีเนี่ยแปลว่าเราได้ซื้อของถูกและอย่าลืมว่าต้องเป็นของดีด้วยนะคะ บางคนบอกไม่รู้จะเริ่มจากอะไรกองทุนรวมง่ายสุดในมุมเฟิร์นนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็เลือกสรรมาให้แล้วว่าควรจะมีอะไร หุ้นตัวไหนสินทรัพย์ประเภทไหนอสังหาริมทรัพย์หรือแม้แต่ตราสารหนี้กระจายยังไงอยู่ในพอร์ตมีผู้จัดการกองทุนที่เก่งมากๆนะคะมี certificate เขาทำงานตลอด10กว่าชั่วโมงในแต่ละวันในเรื่องเกี่ยวกับการเงินล้วนๆเลยนะคะมีโมเดลมีข้อมูลข่าวสารมีเครื่องมือมีเทคโนโลยีที่ช่วย support ให้การลงทุนเป็นไปตามเป้าหมายได้มากกว่าทำเองสำหรับใครที่ไม่มีความรู้และไม่มีเวลานะคะแล้วตอนนี้ไม่มีข้ออ้างด้านการลงทุนอีกแล้วนะคะเพราะว่าเปิดบัญชีง่ายมากออนไลน์เนี่ยเปิดได้เลยนะคะไม่รู้จะเปิดที่ไหนก็เข้าไปเว็บของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก็ได้นะคะ setinvestnow.com แล้วก็ไปกดเปิดบัญชีเลยนะคะมันมีเปิดบัญชีทั้งบัญชีหุ้นบัญชีกองทุนรวมนะคะหรือจะเปิดแบบออนไลน์ 100% ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะส่วนเงินขั้นต่ำก็น้อยมากบางที่ไม่มีเลยนะคะคือ1บาทก็ลงทุนได้แล้วบางที่ก็500บาทบางที่ก็ 1,000 บาท 2,000 บาทซึ่งเฟิร์นเชื่อว่าถ้าเราตั้งใจจริงเรื่องการลงทุนไม่ใช่เรื่องยากเกินไปนะคะแต่ถ้าใครมีคำถามยังไงก็ลองคอมเมนต์มาได้เป็นกำลังใจให้นะคะไม่แน่ใจว่าคนที่ฟัง Pocket Idea วันนี้ส่วนใหญ่เป็นคนวัยไหน20 30 40 50 ปีนะคะตอนนี้มีเงินในหน้าตักแล้วเท่าไหร่นะคะแล้วก็ น่าจะเกษียณได้ด้วยเงินเท่าไหร่นะคะไม่แน่ใจคำนวณไว้แล้วหรือยังถ้าอยากมาเริ่มต้นวันนี้กันนะคะตั้งเป้าหมายให้ชัดแล้วก็เดินหน้าสู่เป้าหมายอย่าหวั่นไหวค่ะตลาดไม่ดีแต่แผนเราไม่ได้เปลี่ยนนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรวันหนึ่งเราต้องเกษียณเราต้องไม่มีรายได้จากการทำงานแต่เรายังต้องใช้เงินอยู่ โดยเฉพาะในช่วงที่กำลังวังชาไม่ค่อยดีแล้วนะคะศักยภาพในการหาเงินอาจจะลดลงนะคะจากเรี่ยวแรงนะคะหรือว่าจากสุขภาพร่างกายแต่เราต้องใช้เงินอีกมากนะคะก็อย่าลืมว่าเรื่องเงินเป็นเรื่องที่สำคัญค่ะแม้จะไม่ใช่ที่สุดของชีวิตแต่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่มีความสำคัญกับชีวิตในหลายมิตินะคะอยากให้บริหารจัดการให้ดีไม่ใช่ไปโฟกัสแต่เรื่องนี้ 100% แต่ก็อย่าถึงขั้นละเลยแล้วก็ enjoy life จนลืมว่าวันหนึ่งเราก็จะไม่มีรายได้จากการทำงานนั่นก็คือวันที่เราเกษียณอายุจากการทำงานนั่นเองนะคะเป็นไปได้รีบลงทุนรีบออมตั้งแต่วันนี้เกษียณเร็วเกษียณสุขได้แน่นอนแต่ถ้าอย่างน้อยที่สุดเกษียณตามกำหนดนี่แหละอายุ60ปีแต่ไม่เป็นภาระใครไม่ลำบากตอนแก่นะคะเพราะว่าตอนทำงานก็เหนื่อยยากลำบากอยู่แล้วเนาะเราจะ ไปเหนื่อยยากลำบากอีกทีวัยหลังเกษียณทำใหม่ ดังนั้นวางแผนแล้วก็รีบลงมือทำตั้งแต่วันนี้ดีกว่านะคะ หลักพันหลักหมื่น หรืออีเวนหลักร้อยต่อเดือนก็ต้องรีบลงทุนนะคะ แล้วก็ทำให้เป็นอัตโนมัติตัดบัญชีไปทุกๆเดือนเลยนะคะ และอย่าลืมมอนิเตอร์ด้วยว่าเอ๊ะตอนนี้เป้าหมายของเราค่อยๆ คืบคลานใกล้ความจริงเข้ามาแล้วหรือยังจะได้มีกำลังใจในการลงทุนเพื่อเป้าหมายเกษียณนะคะ อ้อมก่อนรวยกว่า เพราะฉะนั้นรีบลงทุนไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่นะคะ จะได้ประสบผลสำเร็จในการลงทุนได้เร็วมากขึ้นด้วย วันนี้ขอบคุณที่ติดตามการสำหรับ Pocket IDEA ความรู้ฉบับกระเป๋าหลักคิดในการใช้แรงทำเงิน และให้เงินทำงาน สวัสดีค่ะ เลือกลงทุนหุ้นใหญ่ทั่วโลกไปกับกองทุน TMBGQG กองทุนที่ต้องมีติดพอร์ตจาก TMBAM Eastspring